บทเรียนชีวิตวิวรณ์ตอนที่ สามสิบเอ็ด สี่ด้านแห่งประสบการณ์ที่มีต่อคันประทีป เยเนซิสเป็นพื้นดินที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งหลักความจริงแทบทั้งหมดเอาไว้ ในวิวรณ์มีการเก็บเกี่ยวหลักความจริงที่ถูกหว่านไว้ในตอนต้นของพระคัมภีร์ ในหนังสือเป็นการสำเร็จสุดยอดนี้ คริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายถือเป็นเรื่องที่สำคัญ คริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายยังเป็นจุดศูนย์รวมของหนังสือเล่มนี้ด้วย เราได้มองเห็นแล้วว่าคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายคือจุดปลายทางแห่งการเปิดเผยและการปรากฏที่ประจักษ์ซึ่งก้าวหน้าไปเรื่อยๆของพระเจ้า ในพระคัมภีร์นอกจากจะมีการเปิดเผยของพระเจ้าแล้ว ยังมีการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระองค์ด้วย เราอาจมองว่าการเปิดเผยนั้นใกล้เคียงกับหลักธรรม แต่การปรากฏเป็นที่ประจักษ์นั้นเกี่ยวข้องกับประสบการณ์อย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่พระคัมภีร์ให้แก่เราจึงไม่ได้มีแค่หลักธรรม แต่ยังมีประสบการณ์ด้วย ไม่ได้มีแค่การเปิดเผยของพระเจ้าเท่านั้น แต่ยังมีการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าด้วย ถ้าไม่มีคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย การเปิดเผยและการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระเจ้าก็จะไม่มีจุดหมายปลายทาง ซาตานผู้เป็นศัตรูที่เจ้าเล่ห์นั้น เกลียดชังคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา ผู้สอนพระคัมภีร์ที่ดีๆ หลายคนได้ทุ่มเทความสนใจไปกับสิ่งอื่นมากมาย เรายอมรับว่าหลายสิ่งที่ว่านี้ก็มีความสำคัญ แต่ผู้สอนพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ก็ยังคงพลาดเป้าไป ยังคงหลงไปจากคริสตจักรท้องถิ่น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง เราต้องนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า ที่ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่ทรงปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป หลังจากที่หลายเรื่องได้ถูกฟื้นฟูตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เมื่อถึงยุคของเรา พระองค์ก็จะทรงมาฟื้นฟูเรื่องที่เป็นจุดหมายปลายทางนี้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ภาระอย่างเดียวที่เรามีอยู่ทุกคืนวัน ก็คือการก่อสร้างคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย การโจมตีและต่อต้านทุกอย่างที่เราเผชิญ ล้วนมีสาเหตุมาจากการที่เรายืนหยัดเพื่อคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย คันประทีปซึ่งเป็นแบบเล็งของคริสตจักร ทุกคนล้วนรู้อยู่แล้วว่าคำว่าคริสตจักรนั้นไม่มีอยู่ในพันธสัญญาเดิม คำนี้ถูกใช้เป็นครั้งแรกในมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ สิบแปด ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะก่อสร้างคริสตจักรของเราไว้ แต่ในพันธสัญญาเดิมก็มีแบบเล็งอยู่หลายอย่าง ที่เป็นภาพสะท้อนล่วงหน้าของคริสตจักร เช่นในเยเนซิสบทที่สอง มีเจ้าสาวซึ่งเป็นแบบเล็งของคริสตจักร ในฐานะคู่ครองของพระคริสต์ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งพระพาและพระวิหารก็เป็นแบบเล็งของคริสตจักร ในฐานะที่ประทับของพระเจ้า ซึ่งอยู่ท่ามกลางมนุษย์บนแผ่นดินโลก บุตรหลานชาวอิสราเอลในฐานะพลไพร่ที่เป็นกลุ่มชน ก็เป็นเครื่องหมายเล็งว่าคริสตจักรคือพลไพร่แห่งกลุ่มชนที่มาสำแดงพระเจ้า แต่แบบเล็งเหล่านี้ล้วนไม่ใช่แบบเล็งที่ครอบคลุมสรรพสิ่งเหมือนกับคันประทีป คันประทีปถูกกล่าวไว้เป็นครั้งแรกในเอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบห้า แต่ถ้ามีแค่บทนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะตระหนักได้ว่าคันประทีปมีความเกี่ยวข้องกับคริสตจักรหรือคริสตจักรทั้งหลาย เมื่อใกล้จะถึงตอนท้ายของพันธสัญญาเดิม จึงมีการเอ่ยถึงคันประทีปอีกครั้งหนึ่ง ในซักคาริยาบทที่สี่ ในซักคาริยาได้แสดงให้เห็นความก้าวหน้า และการพัฒนาต่อจากเอ็กโซโด ในเอ็กโซโดนั้น เรามีแค่คันประทีปซึ่งมีประทีปเจ็ดดวงเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าประทีปเจ็ดดวงนั้นเล็งถึงอะไร ทว่าในซักคาริยาได้ตีความเอาไว้อย่างแน่ชัด เกี่ยวกับประทีปเจ็ดดวงนี้ เพราะในหนังสือเล่มนี้ได้บอกเราว่า ประทีปเจ็ดดวงก็คือพระเนตรทั้งเจ็ดของพระเจ้า วงเล็บบทที่สี่ข้อสิบ และดวงตาทั้งเจ็ดแห่งศิลา วงเล็บบทที่สามข้อเก้า เรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับคันประทีปซึ่งซักคาริยาได้กล่าวไว้นั้น มีอยู่สองเรื่อง คือประทีปทั้งเจ็ดของคันประทีปคือพระเนตรเจ็ดดวงของพระเจ้าและดวงตาทั้งเจ็ดแห่งศิลา ให้เราลองดูรูปภาพที่ได้บรรยายไว้ในหนังสือซักคาริยา การที่ศิลานี้มีดวงตาเจ็ดดวง ซึ่งเป็นพระเนตรทั้งเจ็ดของพระเจ้า นั้นบ่งชี้ว่าพระเนตรเจ็ดดวงนี้ได้นำเอาสิ่งทรงเป็นของพระเจ้ามาซึมซาบเข้าสู่เรา พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง ชีวิต ความรัก ความบริสุทธิ์ และอื่นๆ สิ่งทรงเป็นของพระเจ้าทั้งหมดล้วนได้ซึมซาบเข้าสู่เราในฐานะที่เป็นองค์ประกอบแห่งชีวิต ผ่านพระเนตรเจ็ดดวงของพระองค์ มนุษย์อย่างเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เพราะเมื่อเราจ้องมองใคร บางสิ่งในตัวเราก็จะซึมซาบเข้าสู่คนเหล่านั้นผ่านดวงตาของเราด้วย การที่พระเนตรทั้งเจ็ดของพระเจ้ายังเป็นดวงตาทั้งเจ็ดแห่งศิลานั้น มีความหมายสำคัญว่าอย่างไร ศิลาย่อมมีไว้สำหรับการก่อสร้างของพระเจ้า ดังนั้นพระเนตรทั้งเจ็ดนี้ จึงไม่เพียงนำพระเจ้าผู้เป็นองค์ประกอบแห่งชีวิตมาซึมซาบเข้าสู่ตัวเราเท่านั้น แต่ยังนำพระคริสต์ผู้เป็นวัสดุก่อสร้างมาซึมซาบเข้าสู่เราด้วย เพื่อจะทำให้เรากลายเป็นวัสดุสำหรับก่อสร้างของพระเจ้า ในซักคาริยาบทที่สี่ข้อสองถึงหกและสิบ ยังเปิดเผยเป็นในอีกว่าพระเนตรเจ็ดดวงของพระเจ้าซึ่งก็คือประทีปเจ็ดดวงบนคันประทีปนั้นก็คือพระวิญญาณนั้น คำถามที่ว่านี่คืออะไรได้รับคำตอบมาว่าไม่ใช่โดยกำลังไม่ใช่โดยฤทธิ์แต่โดยพระวิญญาณของเราพระยะโฮวาจอมโยธาตรัสดังนี้แหละวงเล็บบทที่สี่ข้อหก ข้อนี้จึงเป็นการบ่งชี้ว่าพระวิญญาณนั้นเป็นทางเดียวที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพอยู่ในการก่อสร้างของพระเจ้าดังนั้นเราจึงมองเห็นได้ว่าคันประทีปในซักคาริยาบทที่สี่ ได้เปิดเผยให้เห็นการพัฒนาที่แน่ชัดซึ่งก้าวหน้าไปมากกว่าคันประทีปที่อยู่ในเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบห้าแต่ซักคาริยาก็ยังไม่ใช่หนังสือแห่งการสำเร็จสุดยอด เราจึงต้องอ่านต่อไปจนถึงหนังสือเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์ซึ่งก็คือหนังสือวิวรณ์ ในวิวรณ์นั้นมีคันประทีปทองคำอยู่เจ็ดอัน หนังสือเล่มนี้ยังเปิดเผยว่าประทีปเจ็ดดวงก็คือพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าและพระเนตรทั้งเจ็ดของพระเมสสโปดกวงเล็บวิวรณ์บทที่ห้าข้อที่หก ดังนั้นคันประทีป จึงครอบคลุมทั้งพระเจ้าพระคริสต์พระวิญญาณนั้นพระผู้ไถ่และวัสดุสำหรับก่อสร้าง สี่ด้านของคันประทีปซึ่งมีเพื่อประสบการณ์ของเรา เมื่อเราพิจารณาดูเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบห้าซักคาริยาบทที่สามและสี่และหนังสือวิวรณ์เราจะมองเห็นสี่ด้านของคันประทีปที่เราต้องมีประสบการณ์ด้านแรกเราต้องมีส่วนในธาตุแท้ซึ่งก็คือองค์ประกอบที่เป็นทองคำของคันประทีปด้านที่สองเราต้องมีประสบการณ์ต่อการนำแก่นสารที่เป็นทองคำนี้ไปขึ้นรูปให้มีรูปร่างที่แน่ชัดเป็นคันประทีปทองคำที่อยู่ในคันประทีปนั้นไม่ได้เป็นก้อนแต่ถูกขึ้นรูปให้เป็นคันประทีปด้านที่สามเราต้องมีประสบการณ์ต่อการสำแดงของคันประทีปผ่านการฉายส่องของประทีปเจ็ดดวงควบคู่ไปกับรูปร่างของคันประทีปด้วยด้านที่สี่ยังมีเรื่องของผลิตภัณฑ์ถอดแบบของคันประทีปด้วยดังนั้นเราจึงต้องมีประสบการณ์ต่อคันประทีปในสี่ด้านนี้คือองค์ประกอบรูปร่างการสำแดงผลิตภัณฑ์ถอดแบบ มีประสบการณ์ต่อองค์ประกอบที่เป็นทองคำ เราทุกคนต้องมีประสบการณ์ต่อองค์ประกอบที่เป็นทองคำของคันประทีป ถ้าเรามีทองคำ อยู่แค่หนึ่งออน เราจะขึ้นรูปเป็นคันประทีปได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราอาจเอาไปทำแหวนได้วงหนึ่ง แต่เอาไปทำเป็นคันประทีปไม่ได้แน่นอน ถ้าจะทำเป็นคันประทีป เราต้องมีทองคำหนึ่งตะลัน วงเล็บ เอ็กโซโดบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบเก้า วงเล็บ หนึ่งตะลันหนักประมาณ หนึ่งร้อย ปอนด์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย ออนซ์ เราต้องมีทองคำมากขึ้น ต้องมีพระเจ้ามากขึ้น ถ้าเราอยากได้คริสตจักรเป็นคันประทีป เราก็ต้องมีสิ่งที่เป็นแก่นสาร ทองคำ ซึ่งก็คือแก่นสาร ธาตุแท้ และองค์ประกอบของพระเจ้า ถ้าเราไม่มีแก่นสารนี้ ทุกสิ่งที่เราพูดคุยกัน เกี่ยวกับคริสตจักรก็ว่างเปล่า ท่ามกลางคริสเตียนมากมายในทุกวันนี้ ตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนา พวกเขามีแก่นสาร มีทองคำอันบริสุทธิ์อยู่น้อยมาก แต่แทนที่จะหาทางได้มา ซึ่งแก่นสารนี้ พวกเขากลับไปหากันในเรื่องหลักธรรมที่ว่างเปล่า แม้เราจะมีหลักธรรมที่ดี ถูกต้องตามหลักข้อเชื่อมูลฐาน และสอดคล้องกับพระคัมภีร์ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวของพระเจ้าเอง มีเพียงตัวของพระเจ้าเองที่เป็นองค์ประกอบนั้น เราช่างจำเป็นต้องมีพระเจ้าในฐานะองค์ประกอบที่เป็นทองคำยิ่งนัก พระเจ้าคืออะไร ในยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ องค์พระเยซูเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ในภาษากรีกไม่มีคำนำหน้านามอยู่ก่อนคำว่าพระวิญญาณ ดังนั้นเราจึงไม่ควรกล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณองค์หนึ่ง แต่ต้องกล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ การกล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนี้ก็เหมือนกับการกล่าวว่าโต๊ะเป็นไม้ องค์ประกอบของโต๊ะคือไม้ฉันใด องค์ประกอบของพระเจ้าก็เป็นวิญญาณฉันนั้น ตามพระคัมภีร์ข้อนี้ ถ้าเรานมัสการพระเจ้า เราก็ต้องนมัสการพระองค์ในวิญญาณ การนมัสการพระเจ้าไม่ใช่แค่การก้มกราบพระองค์ แต่เป็นการเข้าถึงพระองค์ ติดต่อกับพระองค์ และต้อนรับพระองค์ ตามบริบทที่อยู่ในโยฮันบทที่สี่ การนมัสการพระเจ้าคือการดื่มพระองค์ ในฐานะน้ำที่มีชีวิต วงเล็บข้อสิบสี่ ซึ่งก็คือพระวิญญาณที่ทรงหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเรา เราจะต้อนรับพระองค์เข้าสู่เราในฐานะน้ำที่มีชีวิตนี้ได้อย่างไร เราต้อนรับพระองค์ได้โดยการเปิดทั้งตัวของเราออกต่อพระองค์ โดยการฝึกฝนวิญญาณของเรา เราต้องต้อนรับตัวของพระเจ้า ซึ่งเป็นองค์ประกอบแห่งทองคำ เข้าสู่ส่วนลึกในตัวเรา เราต้องเปิดตัวเราออกทั้งกลางวันและกลางคืน อย่าได้ปิดกั้นตัวเองต่อพระองค์ หรือปิดกั้นส่วนใดในตัวของท่านต่อพระองค์ แต่จงทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เปิดออกต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าฝึกฝนวิญญาณของข้าพเจ้า เพื่อติดต่อกับพระองค์ ผู้เป็นพระวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ ข้าแต่พระวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ โปรดเสด็จเข้าสู่ข้าพเจ้า และทำให้ข้าพเจ้าซาบซ่านไปด้วยพระองค์ นี่คือหนทางที่เราจะได้รับทองคำมากขึ้น ถ้าเราทุกคนล้วนได้รับทองคำมากขึ้น ท่ามกลางเราก็จะมีทองคำเป็นร้อยตะลัน ไม่ใช่แค่ตะลันเดียว เราจะมีองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ มีวัตถุที่ใช้ทำคันประทีปอย่างอุดมสมบูรณ์ พี่น้องชายและหญิงทุกคนจะเต็มไปด้วยพระเจ้า และไม่ว่าเราจะไปทางใด เราก็จะมองเห็นทองคำ เมื่อเราเข้าไปในบ้านของวิสุทธิชนทั้งหลาย เราก็จะเห็นแต่ทองคำเท่านั้น ไม่เห็นอย่างอื่นเลย เมื่อข้าพเจ้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง ข้าพเจ้าก็เห็นทองคำ เมื่อข้าพเจ้าไปหาอนุชน ข้าพเจ้าก็เห็นทองคำ เมื่อข้าพเจ้าติดต่อกับผู้สูงอายุ ข้าพเจ้าก็เห็นทองคำมากขึ้น พี่น้องหญิงทั้งหลายไม่ควรเป็นไม้หรือเป็นโคลนตม แต่ควรเป็นทองคำ ทุกครั้งที่ได้ยินพี่น้องหญิงซุบซิบนินทากัน ข้าพเจ้าก็รู้สึกละอาย แม้ข้าพเจ้าไม่ได้ปรับโทษพวกเธอ แต่ก็ยังคงรู้สึกถึงความละอาย เพราะพี่น้องหญิงที่อยู่ในคริสตจักรนั้น ควรต้องเป็นทองคำ พี่น้องที่ชอบซุบซิบนินทานั้น ไม่ได้อยู่ในคริสตจักรอย่างแท้จริง ทำนองเดียวกัน ทุกครั้งที่ได้เห็นพี่น้องชายทะเลาะกับภรรยาของตน โดยปราศจากความรัก ข้าพเจ้าก็รู้สึกละอาย ในตัวของพี่น้องชายคนนี้ มีทองคำอยู่ที่ไหน ถ้าเขาเป็นพี่น้องชายที่อยู่ในคริสตจักร เขาก็ควรจะเต็มไปด้วยทองคำ เมื่อข้าพเจ้าเห็นเรื่องอย่างนี้ ข้าพเจ้าก็ได้แต่เบินหน้าหนี ข้าพเจ้าไม่ชอบสภาพการที่เป็นโคลนตมของวิสุทธิชนทั้งหลาย แต่เมื่อได้เห็นทองคำในตัวเขาเหล่านั้น ข้าพเจ้าก็รับสุข เราทุกคนล้วนต้องมีทองคำมากขึ้น คริสตจักรจะต้องเต็มไปด้วยทองคำ เต็มไปด้วยพระเจ้า เมื่อได้เห็นสภาพการเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่ามีสง่าราศี และได้อยู่ในสวรรค์ชั้นสาม มีประสบการณ์ต่อการนำทองคำไปตีขึ้นรูปเป็นคันประทีป แต่การมีทองคำปริมาณมากเพียงเท่านั้นก็ยังไม่พอ แม้จะมีทองคำนับพันตะลัน แต่ก็ไม่แน่ว่าจะมีคันประทีป เพราะเราอาจจะมีแต่แก่นสาร ที่ไม่เป็นรูปร่างก็เป็นได้ เราจะมีรูปร่างได้อย่างไร ทุกคนที่ศึกษาพระคัมภีร์ตามข้อเชื่อมูลฐานแล้ว เห็นพ้องต้องกันว่า คันประทีปถูกทำขึ้นมาโดยการนำทองคำไปตีขึ้นรูป พี่น้องชายคนหนึ่งอาจมีทองคำอยู่สิบปอนด์ อีกคนหนึ่งมีอยู่เจ็ดปอนด์ และอีกคนหนึ่งอาจจะมีอยู่ห้าปอนด์ ทองคำเหล่านี้จะถูกขึ้นรูปเป็นคันประทีปได้อย่างไร ทางเดียวก็คือ การนำมาตีให้เป็นชิ้นเดียวกัน ทองคำทั้งหมดจะต้องถูกทำให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เรื่องนี้บ่งชี้ถึงการก่อสร้าง อันดับแรกเราต้องมีแก่นสารก่อน จากนั้นเรายังต้องมีการก่อสร้างโดยการนำมาตี ถ้าวันนี้พระองค์ไม่สามารถมองเห็นการก่อสร้างได้เลย นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับพระองค์ หลายคนโต้แย้งกับเราในเรื่องคริสตจักร โดยถามว่า เราพูดได้อย่างไรว่า เราคือคริสตจักร และพวกเราไม่ใช่คริสตจักร แต่คำถามคือการก่อสร้างอยู่ที่ไหน ท่านอาจมีทองคำมหาศาล แต่ถ้าท่านไม่มีรูปร่างที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างแล้ว ท่านก็ยังไม่มีคันประทีป นี่ก็หมายความว่าท่านอาจมีทองคำอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ยังคงยากจนในเรื่องคันประทีป การก่อสร้าง ถ้าท่านอยากมีคันประทีป ท่านก็ต้องถูกนำไปตีให้เป็นชิ้นเดียวกันกับผู้อื่น ท่านจะต้องสูญเสียอัตลักษณ์ของท่านไป อย่าได้กล่าวว่านี่คือทองคำของฉัน ฉันอยู่ฝ่ายวิญญาณ ถ้าท่านยึดเอาการอยู่ฝ่ายวิญญาณเป็นเป้าหมาย ก็จะไม่มีความหมายใดๆ ต่อคันประทีปเลย ประสบการณ์การรับสุขที่ท่านมีต่อพระเจ้า จะถูกนำไปตีให้เป็นชิ้นเดียวกันกับผู้อื่น ทองคำของเราจะถูกนำมารวมกัน ตีและก่อสร้างให้เป็นชิ้นเดียวกัน เป็นหน่วยเดียวกัน เช่นนี้เราก็ไม่เพียงแต่มีทองคำเท่านั้น แต่ยังถูกก่อสร้างเป็นคันประทีปทองคำด้วย นี่คือคริสตจักร ถ้าหลายคนที่อยู่ในคริสตจักรในเมืองอนาฮาม เป็นหน่วยที่เอกเทศ หลายร้อยหน่วยเราก็จบสิ้นแล้ว พระเจ้าไม่ทรงปรารถนาทองคำที่เป็นเอกเทศหลายร้อยชิ้น พระองค์ทรงประสงค์ให้ทองคำทั้งหมดถูกนำมารวมกัน และตีขึ้นรูปเป็นคันประทีป การก่อสร้างนี้ช่างเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งนัก ถ้าเรามองเห็นการก่อสร้างนี้แล้ว เราจะไม่เป็นเอกเทศอีกต่อไป เราจะต้องตระหนักว่าทุกสิ่งที่เราได้มา หรือได้รับจากองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ ล้วนมีไว้สำหรับการก่อสร้างคันประทีป เนื่องจากสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาคือการก่อสร้าง เราจึงได้พูดข่าวสารเอาไว้ตอนที่บอกว่า เราจำเป็นต้องมีพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์มาเป็นแก่นสารของเรา เพื่อเราจะถูกก่อสร้างเข้าด้วยกัน การมีทองคำปริมาณมาก และมีความอุดมสมบูรณ์ในพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ดี แต่ท่านยังคงเป็นเอกเทศหรือไม่ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของกายจริง หรือกลุ่มชนหรือยัง เราจำเป็นต้องมีการก่อสร้าง มีประสบการณ์ต่อประทีปเจ็ดดวงซึ่งเป็นการสำแดง แม้เราจะมีทองคำและถูกตีรวมกันและถูกก่อสร้างให้เป็นหนึ่ง เป็นคันประทีปอันเดียวแล้ว เรายังคงต้องมีประทีปเจ็ดดวง คือพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า ซึ่งเป็นการสำแดง ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า เราก็ไม่สามารถฉายส่องเพื่อการสำแดงพระเจ้าได้ ไม่ว่าเราจะอายุน้อยหรือมาก เราก็จำเป็นต้องถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณเจ็ดเท่าของพระเจ้าทุกวัน ทุกครั้งที่เราถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณเจ็ดเท่าของพระเจ้า เราก็จะมีชีวิตชีวาและฉายส่อง เนื่องจากเราถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า เราจึงไม่มีทางที่จะตกอยู่ในความตายหรือริบหรี่ เมื่อถูกเติมเต็มด้วยนิวมาอันศักดิ์สิทธิ์ถึงเจ็ดเท่า เราจึงไม่มีหนทางจะเป็นเหมือนยางแบน ไม่มีอะไรสามารถกดเราไว้ได้ เนื่องจากเราเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เรายิ่งถูกกดลงไป เราก็ยิ่งกระดอนขึ้นไปได้สูงยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานได้ว่า เมื่อปัญหายิ่งมีมาก ข้าพเจ้าก็จะทะยานขึ้นไปได้ยิ่งสูง หลายครั้งที่มีคนมาแนะนำว่า ข้าพเจ้าไม่ควรพูดบางเรื่อง ข้าพเจ้าก็ยังคงอดที่จะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ข้าพเจ้าถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า ครั้งหนึ่ง มีคนถามข้าพเจ้าว่า ทำไมคุณถึงมีชีวิตชีวา ใหม่สด และสดใสตลอดเวลา ช่วยบอกเคล็ดลับให้ฉันรู้หน่อยได้ไหม เคล็ดลับของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้ามีพระวิญญาณนั้น ท่านอาจไม่จำเป็นต้องตระเตรียมตัว เพื่อจะมีการใช้งานในการประชุมด้วย ถ้าท่านเตรียมตัวเช่นนี้ การใช้งานของท่านอาจกลายเป็นแค่การแสดงอย่างหนึ่ง การใช้งานคือการเป็นสิ่งที่ท่านเป็น บางครั้งพี่น้องที่นำพาก็อาจจะหนุนใจอย่างเข้มแข็ง ให้วิสุทธิชนทั้งหลายมีการใช้งานในการประชุมอธิษฐาน ทว่าการใช้งานอย่างนั้นล้วนไม่ใช่การใช้งานที่แท้จริง เป็นแค่การแสดงเท่านั้น เพราะวิสุทธิชนทั้งหลายไม่ถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณนั้น พวกเขาเป็นเหมือนยางรถยนต์ที่รั่วจนแบน ก่อนจะมาร่วมประชุม เขาเหล่านั้นยางรั่ว แต่พี่น้องที่นำพาก็ยังคงยืนกรานให้ยางแบนๆเหล่านี้กลิ้งไปให้ได้ในการประชุมอธิษฐาน กิจกรรมอย่างนี้ไม่ได้มาจากนิวมาที่เติมเต็มและอาศัยอยู่ภายใน แต่มาจากการผลักดันของเหล่าผู้อาวุโส หลังจากที่ถูกบังคับให้ต้องมีการใช้งานแล้ว พี่น้องคนนั้นก็อาจไม่อธิษฐานไปอีกสองสัปดาห์ ข้าพเจ้าสามารถเป็นพยานถึงเรื่องนี้ได้จากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเอง การผลักดัน ไม่เคยช่วยใครได้เลย เมื่อยางแบนแล้ว อย่าฝืนวิ่งต่อไปจะดีกว่า เพราะถ้ายังวิ่งต่อไป ยางก็ยิ่งเสียหาย แต่เราไม่ควรมีใครที่เป็นยางแบนเลย เราต้องถูกเติมเต็มด้วยนิวมา เรามีสถานีเติมลมอยู่ บนสวรรค์ชั้นสาม และเราก็สามารถรับการเติมเต็มด้วยนิวมาฝ่ายสวรรค์ได้ตลอดเวลา เมื่อเราถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณนั้นแล้ว เราย่อมสามารถใช้งานในเวลาใดก็ได้ การใช้งานนี้จะไม่ใช่การแสดง แต่เป็นการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อข้าพเจ้าถูกเติมเต็มและเดือดพรุ่งไปด้วยพระวิญญาณนั้น ข้าพเจ้าก็กระตือรือร้น รุกไปข้างหน้า และหนุ่มแน่น จะให้ข้าพเจ้าพูดข่าวสารให้พวกผีโสโครกฟังก็ยังได้ ถ้ามารมาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสั่งสอนมันให้เต็มที่ เมื่อเราทุกคนถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณเจ็ดเท่าของพระเจ้า ในคริสตจักรที่ถูกก่อสร้างแล้ว พระวิญญาณเจ็ดเท่าของพระเจ้านี่แหละ ก็กลายเป็นการสำแดงของพระเจ้าที่อยู่ในพระคริสต์ ผลิตภัณฑ์ถอดแบบของคันประทีป ตอนนี้เราก็มาถึงด้านที่สี่ในประสบการณ์ที่มีต่อคันประทีป ผลิตภัณฑ์ถอดแบบ ทั้งในเอ็กโซโดและซัคคาริยา มีคันประทีปอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ในหนังสือแห่งการสำเร็จสุดยอดนี้ กลับมีคันประทีปอยู่ถึงเจ็ดอัน เป็นเครื่องหมายเล็งถึงคริสตจักรท้องถิ่น เจ็ดแห่ง กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระคริสต์ซึ่งมีคันประทีปในเอ็กโซโดเป็นเครื่องหมาย และพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งมีคันประทีปในซัคคาริยาเป็นเครื่องหมาย ไม่เพียงมีไว้เพื่อก่อกำเนิดคริสตจักรแห่งจักรวาลเท่านั้น แต่ยังมีไว้เพื่อก่อกำเนิดคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายขึ้น เป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบด้วย คันประทีปหนึ่งอันถูกสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบขึ้นมาเจ็ดอัน คันประทีปท้องถิ่นทุกแห่งในฐานที่เป็นคันประทีปอีกมากมาย คือผลิตภัณฑ์ถอดแบบของพระคริสต์และพระวิญญาณนั้น ซึ่งเป็นคันประทีปหนึ่งเดียวนั้น บรรดานักวิจารณ์ยิ่งต่อต้านคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลาย ผลิตภัณฑ์ถอดแบบกลับยิ่งมีมากขึ้น การต่อต้านได้ แต่ปูรางให้มีผลิตภัณฑ์ถอดแบบมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าไปใส่ใจต่อการต่อต้านเลย จงสนใจแก่นสาร การก่อสร้าง และการสำแดงออก เรายิ่งมีสามสิ่งนี้ เราก็ยิ่งได้เห็นผลิตภัณฑ์ถอดแบบ ผลิตภัณฑ์ถอดแบบนี้คืออะไร จริงๆ แล้วผลิตภัณฑ์ถอดแบบนี้ ก็คือการเพิ่มทวีแห่งการสำแดงที่อัศจรรย์ของพระคริสต์ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตในเชิงปฏิบัติจริง นี่คือผลิตภัณฑ์ถอดแบบของคริสตจักร ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า ผลิตภัณฑ์ถอดแบบนี้จะปูทางให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา โดยผลิตภัณฑ์ถอดแบบนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมีหัวหาดให้วางพระบาทของพระองค์ เพื่อจะเสด็จกลับมาครอบครองทั่วแผ่นดินโลก จบตอนที่ สามสิบเอ็ด จากหนังสือบทเรียนชีวิตวิวรณ์ โดยวิทเนส ลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ถึง เก้า หรือ ไลน์ แอท Gospel Bookroom